สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องตัวเลขพารวยชาแนลค่ะ กับแนวทางฮานอย พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะสำหรับวันนี้มาช้าหน่อยนะคะแอดมินติดธุระแล้วก็ไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับมาแล้วก็มาคำนวณสูตรให้แล้วรีบลงให้ทุกท่านนะคะ เรามาดูย้อนหลังของวันที่ สิบเก้า กันก่อนนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบ ฮานอย แนวทางย้อนหลังของวันที่ สิบเก้า ชุดเน้นชุดกันแอดมินให้ไปนะคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า นี้มารอบพิเศษค่ะ แต่มาชุดกันนะคะ คือ สาม สี่ เนาะ ข้างบนออก สอง สี่ สี่ มาเบิ้ลนะคะ ชุดเน้นมาเฉพาะคู่โต แต่ว่ายังได้ สอง ตัวชุดกันอยู่เนาะ สำหรับ เลขเด่น เลขเด่นสายรูดนะคะ ที่ชนกัน ห้า กับ หก นั้นมา ห้าศูนย์ ทั้งปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ มาล่าง เอ่อ รอบปกติมาล่างเนาะ รอบ วี ไอ พี มาบนนะคะ ห้าศูนย์ ยังดีที่ชนกันมันยังมานะคะ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตามแนวทางนะคะ อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะคะ ท่านใด เอ่อ อยากแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆก็ แอดไลน์ ด้านล่างในคอมเมนต์ได้นะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบ กันต่อเลยค่ะ แนวทาง ฮานอย แอดมินให้ชุดเด่นสายรูดก่อนแล้วกันเนาะ ชุดเด่นสายรูดวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ช่องแรกคือ หก เจ็ด นะคะ ช่องที่สอง สาม กับสอง ระมัดระวังสายรูดด้วยนะคะ เดินมายาวนาน แล้วยังไม่หลุดนะคะ ก็ระมัดระวังกันด้วยเนาะ อย่าลืมจับชุดวินสองตัวนะคะ คือ หกสาม หกสอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง หกเจ็ด สามสอง นะคะ เผื่อมานะ แล้วก็ สำหรับชุดเน้นชุดกันค่ะ ชุดเน้นชุดกัน วันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ มี หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง โอเค แล้วก็ต่อด้วยชุดกันนะคะ ชุดกันมี หกศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ นี่คือแนวทางชุดเน้นชุดกันนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางสองตัวเจาะนี้แอดมินก็เดินมาหลายวันติดกันแล้วนะคะ เจ็ด หก หก เจ็ด วันติดกันแล้ว แนวทางมีเข้ามีหลุดก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ท่านใดเพิ่งเข้ามาก็ เข้าไปอยู่ชมย้อนหลังสถิติกันดูนะคะ เก็บสถิติไว้ จะได้ไม่ เสีย ค่าขนมกันนะ สูตรทุกสูตรที่แอดมินคำนวณนี้ คำนวณอย่างเต็มที่แล้วก็เรียบเรียงบางครั้งสูตรมันกระจายแอดมินก็ เรียบเรียงสูตร ตัวเลขมาให้ทุกท่านได้ยิ้มกันทุกๆครั้ง แต่มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะคะ สวัสดีค่ะ